สวัสดีตอนบ่ายในสวนครับผม ผมจะให้ดูเมื่อกล้วยน้ำว้าอยู่ใกล้กับกล้วยป่า นะผึ้งก็จะผสมเกสรเอาเกสรกล้วยป่ามาผสมกล้วยน้ำว้า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เมล็ดกล้วยน้ำว้า <laughs> เพราะว่ากล้วยป่าเนี่ยจะมีเมล็ดประมาณ 60-70% ของปริมาตรลูกนะ <laughs> เวลากินกล้วยป่าเนี่ยต้องใส่ทั้งลูกแล้วก็ดูดเอาเนื้อ นะ เพราะฉะนั้นเวลามีกล้วยป่าอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็พยายามตัดกล้วยป่าทิ้งให้หมดนะไม่นั้นจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมกล้วยน้ำว้าเมล็ดเพียบเลยตรงนี้ เฉพาะตรงนี้4เมล็ดละ1 2 3 4นะครับผม อันนี้ก็เริ่มสุกในสวนนะแล้วก็ไก่ก็เริ่มมากินนะมาจิกกินตรงนี้ ตรงนี้กินไปหมดแล้วอันไหนสุกก่อนกินก่อน นะ เครือนี้นะ เจ้าของจะกินมั่ง <laughs> นะครับผมก็เลยตัดไปนะ ก็ให้เป็น องค์ความรู้นะฮะว่าถ้ามีกล้วยป่าอยู่ใกล้กับกล้วยน้ำว้านะฮะกล้วยน้ำว้าก็จะเกิดเมล็ดครับผมสวัสดีครับ